ชีวิตหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ถ้าคิดว่าลูกอายุน้อยๆ 15 16 17 18 เนี่ยเนาะ หรือ 19 20 ก็ตามนะคะ คิดว่ามาเอาผัวฝรั่งเฒ่า แล้วคิดว่าฝรั่งเฒ่าน่ะจะดีกับลูก จะมีสมบัติให้ลูกเนาะ มาฟังเด้อ แม่เอ๋ย พ่อเอ๋ยนะคะ ชีวิตเป็นของลูก เราเลี้ยงเขามาจนเติบโต ในจุดปัจจัยพอเขาโต เขาเลือกชีวิตเป็นของเขา บอกเลยเด็กๆ ทุกคนเนี่ยเขาไม่มาฟังพ่อฟังแม่หรอก หลายคนอาจจะมองว่าแม่ขายลูกนะ มันก็มีอยู่เป็นบางเคสนะคะ แต่ที่เห็นเด็กอะพอเขาเป็นสาว เขาก็เลือกหาความรักนะคะ ในพื้นฐานของชีวิตพื้นฐานขั้นต้นก็นึกถึงเฮาตอนวัยเป็นสาวแล้วเนาะ บ่มักก็บ่เอาเนาะ คนใดเฮามักเฮาก็เอา แม่นบ่ล่ะ นี่ควบคุมกันไม่ได้หรอกนะคะ แต่การที่จะจูงใจเด็กเล็ก ๆ เพื่อที่จะไปทำงานขาย หรือว่าเพื่อที่จะหาผัวฝรั่งแก่ๆ หวังได้สมบัติเนี่ย ให้คิดว่าเอาลูกเพื่อที่จะได้เงินนะ มันจริงอยู่ แต่ว่าชีวิตลูกน่ะจะไปเจอคนยังไงนะคะ อันนี้มุมของแม่ไม่ควร แต่ถ้าเด็กเขากระตือรือร้น หรือไขว่คว้านะ แสวงหาผัวฝรั่งเอง มันเป็นชีวิตของเขา แม่ก็ควรพินิจพิจารณา แนะนำให้ดีว่า เออ หนูจะเอาผัวฝรั่ง หนูอายุยังน้อยก็พินิจพิจารณา อย่าไปเอาคนแก่เลยลูก เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ หนึ่ง ไม่เหมาะสม สอง มีเงินมีทองหนูก็จะไปไม่รอด สาม ฝรั่งหนุ่มก็มีเยอะแยะ อันนี้ก็คือการแนะแนว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตเป็นของเขา ดวงเขาจะเจอกันในโลกออนไลน์ หรือเขาคุยกันแล้วประทับใจ เด็กขอเงิน แล้วคนแก่ให้เงิน เราก็ต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ของเขาไปเนาะ เพราะว่าโลกสมัยใหม่ ณ ปัจจุบันนี้คนได้ผัวฝรั่งไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทำงานบาร์ หรือไปทำงานที่มีฝรั่งเท่านั้น เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องฮิต คนมีเงินเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขาใช้ชีวิตของเขาได้ แต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเงิน ในเด็กๆ มีแวว แล้วเห็นคนอื่นได้ แล้วมีการแนะนำกันและกัน เขาก็แชทคุย ทีนี้มีฝรั่งใจป้ำ ฝรั่งมีเงิน หยิบยื่นให้ แล้วเด็กอะวัย 18 หรือวัย 17 18 20 เนี่ย ยังไม่เคยได้รับเงินก้อนจากใคร จากเขาได้รับหมื่นสองหมื่นขึ้นมา มันก็เป็นความโชคดีของเขา เพราะเขาเรียกว่าสติ สัมปชัญญะของเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรไปไกล ขอให้ได้รับ เนาะ ขอให้ได้รับ ได้มาแล้วก็สนุกเฮฮานะคะ ใน ณ วันนี้วันต่อวัน อันนี้คือมุมมองที่เห็นอยู่นะทุกคน หลายคนต่างความคิด ยายจ๋าไม่ได้สนับสนุนที่จะให้พ่อแม่มาแนะนำลูกเนาะ ว่าเธอต้องอย่างนั้น เธอต้องอย่างนี้ อย่าลืมว่าชีวิตลูกคือชีวิตเขา แต่ถ้ามุมมองเด็กมันดื้อ ห้ามไม่ฟังนะ ดื้อ อับอายขายหน้าพ่อแม่ตามบ้าน ยายจ๋ายังใช้กับลูกสาวเลย ถ้าคิดว่ามีผัวไทยแล้วไร้ค่านะ ไปขายยังมีราคากว่าที่จะมานั่งให้เขาดูถูก คำเนี้ย ลูกหลานเหมือนกัน ดื้อแบบกระจอกกระแจก ดื้อบ่ได้เงิน ดื้อเสียหน้าเสียตา ดื้อขายหน้าขายตา ชาวบ้านประชาชน ไปดื้อมันให้ทุกที จะได้มีเงินมีทอง บำรุงบำเรอเจ้าของพุ้นน่ะ นะ แต่คำนี้จะพูดให้ลูกได้ก็ต่อเมื่อเด็กๆเหล่านั้นเขาดื้อเขาเกให้เราเห็น เปรียบเทียบ แต่ถ้าเด็กเขาดีนะ เขารักเรียนใฝ่เรียน มีแฟนนะ ถึงแม้เขาจะผิดหวัง มันก็เป็นชีวิตของเขา ก็อย่างเพื่อนยายจ๋าเนี่ยกำลังจะเอาหลานมา อายุ 27 แล้วนะ เขาเคยมีแฟนมาก่อน แต่ว่าก็แค่แฟนเนาะ ก็เป็นนักเรียนนะคะ ก็เพิ่งจะจบมาแล้วทีนี้เนี่ย ฉันจะมาหาแฟนให้กับเขา ยายจ๋าบอกว่ามันต้องให้เขาเลือกเอง ชีวิตอะ ถ้าเขากระตือรือร้นอยากได้ มันก็โอเค แต่การพามาเที่ยวแล้วมาเจอแล้วถ้าเขาชอบกันก็โอเค แต่ถ้าเขาไม่ชอบกัน เราก็ต้องบังคับกันไม่ได้ ฉันอยากให้เขามีอนาคตเนี่ย ฉันดูฝรั่ง 50 ไว้ให้ ฝรั่งอะชอบหลานฉันมากเลย แต่ว่าไม่รู้หลานฉันน่ะจะเอาไหม ก็ต้องให้เขาสัมผัสกันเอง อันเนี้ยวัย 20 กว่าแล้วเนาะ เรียนจบมาแล้วนะคะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งต่อยอด เพราะว่าครอบครัวอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ช่วยเหลือได้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ แล้วเด็กๆในเมืองไทย ในสังคม ณ ปัจจุบัน การหาเงินใช้พิเศษ อย่างนักร้องนักเรียนหรืออะไรก็ตามนะ มีเยอะแยะถ้าพ่อแม่หาไม่ทันนะคะ ไม่ว่ากับคนไทยหรือกับฝรั่ง เพราะเดี๋ยวนี้ในเว็บไซต์ ในไซไลน์ นู่นนี่นั่น พูดเอาความเป็นจริง หนึ่ง ขอให้เขาเอาตัวรอด สอง อย่าปล่อยให้ท้องเป็นภาระของตัวเอง สาม ชีวิตต้องมีสติ ถ้าคิดจะดื้อ ต้องดื้ออย่างฉลาดนะ สี่ ถ้าผิดพลาดก็ไม่ต้องโทษใคร เพราะเด็ก บอกว่าเด็กนะ ถ้าคิดที่จะดื้อแล้วเดินไปแบบนี้ ก็รู้แล้วว่าผลของมันจะออกมายังไงนะคะ บางทีอ่ะการไปติพ่อติแม่ บางทีพ่อแม่เขาไม่รู้เรื่องหรอกทุกคน เลี้ยงลูกอ่ะ ไม่อยากให้ลูกขายหน้าขายตาตัวเองอยู่แล้ว แต่พอลูกเป็นหรือดื้อเกไปแล้วเนี่ย ทำไงได้ล่ะ ขายหน้าก็ต้องยอมขายหน้า หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ก็คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะเนาะ แต่พอลูกดื้อเพื่อลูกเก แต่ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกกลับหาเงินหาทองหอบเข้ามาบ้านได้ มันก็จะตีความภาคภูมิใจตามหลัง ด้วยผลของการกระทำของลูก และเด็กดื้อ แต่มีความสามารถหาเงินเข้าบ้าน อันเนี้ยควรสรรเสริญเขาเลยนะ เพราะคำว่าดื้อนะ ไม่ได้ดื้อเพียงแค่ว่าเด็กน้อยไปชอบฝรั่ง ไปหาเงินกับฝรั่ง เนาะ เด็กน้อยที่ดื้อด้วยกันเอง เด็กไทยต่อเด็กไทยนะ ตะเลิดตะเลอรักกัน หาเงินใช้ไม่ได้เป็นภาระของพ่อแม่ แถมไปติดเหล้าติดยานะ กลับมาโวกวัก ไปทางบ้านผู้ชายแม่พ่อผู้ชายก็ต้องช่วยเลี้ยงฝ่ายหญิง ฝ่ายทางบ้านผู้หญิง พ่อแม่หญิงก็ต้องช่วยเลี้ยงฝ่ายชาย เพราะยังไงก็ลูก ห้ามไม่ได้ผลักไม่ไป สุดท้ายที่ติดมือแล้วก็ต้องเอาอยู่ดี หัวอกคนเป็นแม่ เป็นพ่อนะคะ ทุกคน นี่แหละพินิจพิจารณาเอาความเป็นจริง กับชีวิตความเป็นจริงเด็กปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นสาวเร็ว เก่งเร็ว โลกออนไลน์ไปเร็ว ควบคุมยากเวลาเขาโต แล้วเด็กอะพอโตปั๊บ นะ ความคิดเป็นของตัวเอง อยากลองซะทุกอย่าง แม่พ่อหวงห้ามยังไงก็ไม่ฟัง สุดท้ายเด็กทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง เขาถึงจะได้รู้ว่าคำพูดของแม่หรือพ่อนั้น มันจริง ถ้าฟังและเชื่อคำพูดของพ่อแม่ก็ไม่เจ็บอย่างวันนี้ นะ ลูกคนไหนที่ฟังพ่อแม่ ตามร่องรอยคำสอนพ่อแม่ก็บุญของเจ้าไปนะ แต่ลูกส่วนมากสมัยนี้พอมันโตปั๊บเนี่ยปีกกล้าขาแข็งจ้องหองนะฮะ ทั้งๆที่เอาตัวไม่รอด ก็น่ามีอันก็มีเยอะเนาะ นี่แหละชีวิตพี่น้องขาพินิจพิจารณาเอา เด็ก จะดื้อแบบไหนดื้อแล้วเอาตัวรอด แล้วมีความสามารถหาเงินเข้าบ้าน ถือว่าแม่เขาโชคดี แต่ถ้าดื้อแล้วเอาตัวไม่รอด เอาปัญหาภาระเข้าบ้าน ก็ถือว่ากรรมของพ่อแม่ก็ต้องรับเอา เพราะสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็ทิ้งลูกไม่ได้ นะฮะบางบ้านพ่อแม่มีโอกาสได้รับเงิน กับลูกก็ถือว่าบุญ แต่ครอบครัวไหนเราไม่ได้รับ ก็ถือว่าอ่ะ เราทำกรรมไว้แต่ปางก่อน ก็แค่นั้นแหละชีวิตพินิจพิจารณาเอาพี่น้องคะติเตือนกันหลายบ่ได้หรอกเนาะการวิเคราะห์ชีวิตของคนเนี่ย เราพูดได้แต่พอปานกลางมองภาพความเป็นจริง เราจะมาตัดสินต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แม้กระทั่งลูกสายเลือดเราแท้ๆ เรายังทำไม่ได้เลยนับประสาอะไรมองในภาพข่าวรวม ในโลกออนไลน์ จริงไหมอะ